สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ The Rich Villa แหลมหินค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนแหลมหินค่ะตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะค่อนข้างเงียบสงบเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อยู่ใกล้นะคะกับท่าเรือแหลมหินค่ะ เดินทางเข้าเมืองได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ และบ้านที่โบจะพาไปชมกันนี้นะคะ เป็นโครงการบ้านชั้นเดียวค่ะ แต่ว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่ออกแบบฟังก์ชันได้น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ส่วนในบ้านนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วค่ะ บ้านนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่ 25.5 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 1 ชั้นนะคะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ยังมีพื้นที่บริเวณด้านข้าง และก็ด้านหลังของตัวบ้านด้วย ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ติดทะเลเลยค่ะ บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบายมากๆเลย ส่วนในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับในตัวบ้านนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดินเข้ามาเราจะเจอกับห้องโถงกว้างๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุมรับแขกก็ได้ค่ะถัดมาค่ะจะเป็น2ห้องนอน ห้องนอนแรกจะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านมีห้องน้ำในตัวด้วย พื้นที่กว้างค่ะ สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้เลยค่ะ หรือว่าจะ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติม วางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือว่าจะวางเป็นโต๊ะทำงานก็ยังมีพื้นที่แบบกว้างๆเหลือๆเลยค่ะส่วนอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่ว่าพื้นที่ห้องกว้างเหมือนกันค่ะ วางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ และบริเวณพื้นที่ส่วนกลางของบ้านนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ และนอกจากตรงนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะยังมีประตูที่สามารถเชื่อมต่อออกไปด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วย คุณสามารถนะคะ built-in หรือว่าจะต่อเติมเป็นครัวไทยนอกบ้านก็ได้ พื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านค่ะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆทำเป็นมุมสวน หรือว่าใครจะทำเป็น terrace เอาไว้รับลมก็ได้ค่ะ เพราะว่าด้านข้างของตัวบ้านตรงนี้จะติดกับสวนพอดีเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยว The Rich Villa ภูเก็ต โดยเริ่มต้นจากแยกอนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร มุ่งสู่ถนนเทพกระษัตรี จากนั้นให้ขับตรงมาตามทางเรื่อยๆ ประมาณ 7 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเกาะแก้ว 2 แล้วขับตามทางมาเรื่อยๆ ประมาณ 800 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
และที่นี่ค่ะกับโครงการ The Rich Villa แหลมหินค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ถูกใจกันไหมคะที่โบพามาชมกันวันนี้ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชม EP นี้แล้วสนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถสอบถามโบเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือว่านะคะจะพิมพ์ inbox มาก็ได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราค่ะที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อสำหรับท่านที่สนใจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะพาทุกท่านไปชมบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหน ติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ